ความเป็นมาของกาแฟโรบัสต้าที่บ้านคลองกัวนะครับผมเข้ามาก็มันมีกาแฟโบราณกาแฟเก่าอยู่แล้วเขาเรียกเป็นต้นโกปี้สายพันธุ์ที่ได้มาก็มาจากต้นกาแฟต้นเดิมจากสะบ้าย้อยบ้านคลองกัวได้มาโดยที่ทางญาติภรรยาผมหรือว่าเป็นพ่อตานะครับช่วงนั้นมีช้างประมาณ9เชือกก็ไปทำการลากไม้ซุงไม้ยางแถวเทพาสะบ้าย้อยชนะนาทวีพอเสร็จหน้าที่เขาทำไม้ยางไม้ซุงก็กลับมาที่คลองกัวครับได้นำเมล็ดกาแฟใส่กระเป๋าแล้วก็ขี่ช้างกลับมาปลูกบริเวณรั้วบ้านของคลองกัวจึงได้เป็นต้นโกปี้คลองกัว ตอนที่ว่าผมเข้ามากาแฟยังไม่มีคุณภาพเช่นการคัดเลือกเมล็ดกาแฟที่ออกมาจากต้นกาแฟมาทำการตากก็ยังไม่ถูกลักษณะเพราะไม่ได้คัดเลือกให้เป็นเมล็ดกาแฟที่สมบูรณ์ที่จะนำมาตากพอตอนคั่วก็เหมือนกันคั่วไม่ได้ควบคุมเรื่องระบบของความร้อนระยะเวลาทำให้กาแฟที่ออกมารสชาติกลิ่นจะไม่ได้ พอหลังจากนั้นนะครับพอผมเริ่มเห็นว่าพื้นที่ของคลองกัวครับเราสามารถที่จะต่อยอดเรื่องกาแฟได้ผมก็เลยส่งเสริมให้คนที่สนใจปลูกกาแฟนะครับเข้ามาร่วมทำเป็นกลุ่มก็อาจารย์อีกหลายคนก็เข้ามาก็ได้ทำการเริ่มต้นปรับปรุงตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเริ่มตั้งแต่การปลูกกาแฟว่าปลูกอย่างไรให้มันมีกาแฟที่ออกมาได้มีผลผลิตมีคุณภาพเก็บกาแฟแบบไหนคัดสรรอย่างไรเมื่อก่อนคือเราเก็บเป็นแบบใช้ภาษาชาวบ้านเรารูดมาตั้งก้านเลยครับพอเราได้ความรู้แกก็สอนว่าต้องเก็บเมล็ดที่สุกแดงเท่านั้นแล้วก็ก่อนที่จะนำไปตากต้องเอาเมล็ดนั้นมาทำการคัดอีกทีหนึ่งตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องตากเพราะว่าผมก็ตากแบบที่พื้นครับใช้เสื่อก็โดนฝุ่นบ้างฝนตกก็โดนฝนบางทีเก็บไม่ทันนะครับก็พัฒนาเรื่องของการคั่วจนกระทั่งว่ากาแฟของคลองกัวจากที่เราทำแบบไม่มีคุณภาพกลับมาเป็นกาแฟที่มีคุณภาพเป็นระดับพรีเมียม
สำหรับเทคโนโลยีพร้อมใช้ที่เรานำมาใช้ก็เริ่มตั้งแต่ต้นน้ำก็คือกระบวนการเพาะเมล็ดพันธุ์ต้นกล้า เรานำเทคโนโลยีพร้อมใช้ที่ชื่อว่าตู้บ่มสลายไขมันเมล็ดพันธุ์ต้นกล้านะคะ เอามาช่วยในกระบวนการเพาะเมล็ดพันธุ์ลดระยะเวลาในการงอกได้แค่ 28 วันก็งอกแล้ว
เทคโนโลยีที่ทางอาจารย์เอามาให้เป็นตู้บ่มเมล็ดกาแฟนะครับตู้นี้ก็ทำให้เราใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะกาแฟเมื่อก่อนเราประมาณ3 เดือนกว่าจะงอกรากแต่พอเราได้ตู้ตัวนี้มาก็ประมาณ28 วัน
ต้นน้ำอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของการดูแลแปลงปลูกด้วยระบบควบคุมการทำงานผ่านเทคโนโลยี IoT นะคะควบคุมการให้น้ำให้ปุ๋ยเนี่ยเราเห็นว่าต้นกาแฟเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยลดเวลาของเกษตรกรได้ด้วยทำให้ต้นเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้นด้วย
ถัดมาก็เป็นระบบน้ำอัตโนมัติ การทำงานก็คือใช้ระบบตัวเซ็นเซอร์เป็นตัวกำหนดความชื้น
ในกระบวนการของกลางน้ำเราจะมีเทคโนโลยีพร้อมใช้ที่ชื่อว่าตู้อบแห้งเมล็ดเชอรี่พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมไฟฟ้าจะใช้ในการอบแห้งเมล็ดเชอรี่ไปเป็นเมล็ดเชอรี่ที่แห้งสามารถคุมความชื้นได้ ซึ่งตู้ที่เราใช้เนี่ยเกษตรกรสามารถลดปัญหาเรื่องการตากได้ ระยะเวลาในการอบแห้งเนี่ยก็จะลดลงความชื้นก็จะลดลงได้ไว
ถัดมาก็เป็นเรื่องของระบบตู้อบแห้งกาแฟ ตัวนี้ก็ทำให้เราลดระยะเวลาในการตากกาแฟ เมื่อก่อนก็ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์ พอตอนนี้ก็ใช้ประมาณ 2 วันก็โอเคแล้ว
สำหรับกลางน้ำอีกหนึ่งตัวนะคะก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องคั่วขนาดเล็กสามารถคั่วได้ในปริมาณ1กิโลต่อครั้งเอาเข้ามาช่วยทดแทนการคั่วแบบมือของชาวบ้านที่ใช้กระทะคั่วนะคะอันนี้ก็จะสามารถทำให้เมล็ดในการคั่วเนี่ยสม่ำเสมอและเกษตรกรเนี่ยสามารถแยกการคั่วอ่อนกลางเข้มได้
และอีกตัวก็เป็นเครื่องคั่วกาแฟขนาดเล็ก ตัวนี้ก็ดีหน่อย เนื่องจากว่าเราไม่ต้องไปใช้แก๊สใช้ไฟฟ้า เราสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิได้ทำให้เมล็ดกาแฟที่คั่วออกมาคั่วสุกทั่วทุกเม็ด
สำหรับปลายน้ำเราจะทำในส่วนของการตลาดจะมีแพคเกจจิ้งที่เราออกแบบให้ใหม่ story เรื่องเล่าที่มาจากเรื่องเล่าเดิมของกลุ่มอยู่แล้วที่มีฝนซองฮาเป็นกาแฟอินทรีย์เราก็จะเอามาเติมใน story จนเกิดเป็นโลโก้ของกลุ่มที่สามารถมองภาพและเข้าใจ story ทั้งหมดได้
ต่อมาก็เป็นเรื่อง packaging ทางมทรก็เข้ามาออกแบบบรรจุภัณฑ์โลโก้การตลาดก็มาแนะนำในเรื่องของขายออนไลน์
เราสามารถยกระดับผลิตภัณฑ์ก็คือคั่วกลางก่อนที่จะมีโครงการเข้ามาเนี่ยค่ะจะอยู่ที่กิโลละ600แต่พอผ่านการใช้เทคโนโลยีพร้อมใช้ปรับองค์ความรู้ต่างๆมาเนี่ยกาแฟตัวนี้ค่ะเรายกระดับอยู่ที่กิโลละ 2,000 นอกจากคั่วกลางแล้วเราก็จะมีการทำผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของแคปซูลหรือถ้าคนที่ไม่สามารถทำการบดเองดริปเองได้เราก็จะมีสูตรดริปจากเดิมเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ800นะคะพอเราเอาผ่านกระบวนการการวิจัยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณกิโลละ 4,000 บาท
ประโยชน์ที่ได้รับจากอาจารย์เขาเข้ามาก็เมื่อก่อนที่เราใช้ระบบเดิมๆอยู่ทำให้เสียเวลานะครับก็ตอนนี้ก็มามีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วยทำให้ย่นระยะเวลาตรงนี้ได้ดีขึ้นแล้วก็ผลผลิตของเรามีคุณภาพมากขึ้นลูกค้าก็มากขึ้นตามไปด้วยรายได้มากขึ้น